เงินขาดมือขาดสภาพคล่องทำมาค้าขายไม่ขึ้นนะครับ อาจจะเป็นเพราะอะไรลองคิดดูดีๆนะครับ เป็นหนี้อยู่หรือเปล่าก็เลยทำมาค้าขายไม่ขึ้น เงินขาดมือขาดสภาพคล่องเนี่ยนะฮะ ผมก็ลงเรื่องนี้ไปนะ เป็นข้อความแคปชั่นสั้นๆนะ ก็มีลูกหนี้หลายรายนะ ก็เข้ามาโต้แย้งทางผมนะครับว่าเฮ้ย ก็เพราะว่าเงินมันขาดมือไงนะเออเงินมันขาดมือมันขาดสภาพคล่องไปแล้วไง แล้วมันจะเอาที่ไหนไปจ่ายหนี้นะ แต่ว่าลองคิดในมุมกลับกันนะ จากที่ผมประสบพบเจอมานะหลายๆเคสเนี่ยนะครับ ผมพบว่านะฮะอันนี้เป็นเรื่องที่พิสูจน์ทางวิทยาศาสตร์ไม่ได้นะ เป็นเรื่องอาจจะเป็นเรื่องสิ่งลี้ลับ หรือเป็นเรื่องของความเชื่อส่วนบุคคลนะ ผมก็เชื่อว่าการที่คุณเป็นหนี้อยู่เนี่ยนะ การที่คุณเป็นหนี้ใครแล้วคุณไม่พยายามใช้หนี้เขาเนี่ย มันส่งผลกระทบเนี่ย มันไม่ใช่แค่เรื่องของเอ่อเงินในกระเป๋าอย่างเดียวนะ มันเป็นเรื่องที่เงินที่กำลังจะเข้ามาด้วยนะ ทำให้ทำมาค้าขายไม่ขึ้น ทำให้เงินเนี่ยมันขาดมือ ทำให้มันขาดสภาพคล่องนะ ลองไปใช้หนี้นะ ลองไปใช้หนี้กับทางเจ้าหนี้ให้หมดดูนะครับ ผมเชื่อว่าชีวิตของท่านเนี่ยก็จะมีแต่ความ ประสบความสำเร็จ มีเงินเข้ามานะ เป็นระยะระยะไม่ขาดสายนะ ทำให้เงินเนี่ยไม่ขาดมือไม่ขาดสภาพคล่องนะ ลองดูนะ เพราะว่าเรื่องนี้เนี่ยมันพิสูจน์กันมาหลายคนแล้ว แม้แต่ตัวผมเนี่ยก็ไม่ใช่ว่าไม่เคยเป็นหนี้นะ ผมเองก็เคยเป็นหนี้ มีสถานะเป็นทั้งเจ้าหนี้และมีสถานะเป็นทั้งลูกหนี้เหมือนกันนะ เราก็พบว่าช่วงที่เราเป็นหนี้ทางคนอื่นอยู่เนี่ยเราก็ อาจจะอาจจะถ้าว่ากันด้วยเรื่องที่มันพิสูจน์ได้อาจจะเพราะภาวะความเครียดของเรานะ คนเป็นหนี้เนี่ยมันเครียดนะฮะ มันไม่สนุกนะ มันเครียดนะ มันกดดัน มันหลายๆอย่างนะ ต้องหาเงินมานะ อาจจะด้วยเรื่องความเครียดทำให้เราขาดสติขาด วิสัยทัศน์ที่จะหาเงินนะ เออแต่ว่าพอเราจ่ายหนี้ไปเนี่ยทำให้เราโล่งนะครับ เราปลดหนี้เนี่ยเราโล่งทำให้สมองเราปลอดโปร่ง เราเตรียมที่จะไปคิดโปรเจกต์นู่นนี่นั่นคิดเรื่องหาเงินนะ อันนี้อาจจะถ้าอธิบายกันเรื่องเหตุผลนะ แต่ถ้าอธิบายกันด้วยเรื่องความเชื่อเนี่ยผมก็เชื่อว่ามันเป็นเรื่องของเวรกรรมเหมือนกันนะ อันนี้ก็หยิบยกมาพูดให้ฟังนะ เอ่อท่านใดก็จะเห็นแย้งก็ไม่ได้ไม่ได้ไปโต้แย้งอะไรเขานะ ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะ ถ้าไม่เชื่อก็แล้วแต่นะ แต่ว่าผมเนี่ยส่วนตัวผมก็เชื่อว่าเรื่องสัจจะวาจาเนี่ยเรื่องหนี้เนี่ยนะครับ ต่อให้ถ้าเราไม่ใช้เขาเนี่ยชาตินี้เนี่ยชาติอื่นๆเราก็ต้องใช้อยู่ดีนะ แล้วก็เวรกรรมเนี่ยมันมีจริงนะ ถ้าใครไม่เชื่อก็แล้วแต่นะ แต่เรื่องนี้เนี่ยไม่เชื่อก็อย่าลบหลู่นะครับผม เอาละถ้าคิดถ้าคิดว่าคลิปของทางทนายเจมีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจและไม่พลาดทุกสาระดีๆครับ สวัสดีครับ